สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเย็นๆนะครับ สวัสดีวันมหาสงกรานต์นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 12 เดือนเมษาครับตอนเย็นๆครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินนานาชาติดอนเมืองฮะวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาอัปเดตบรรยากาศที่สนามบินดอนเมืองอีกรอบหนึ่งครับว่ามีความคึกคักมากน้อยแค่ไหนครับ อันนี้คือเวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับ คือแอดมินเลือกที่จะมารีวิว แล้วก็มาพาดูบรรยากาศที่นี่เพราะว่า ส่วนมากนะครับทุกคนก็คือดอนเมืองนี้จะเป็น flight ที่เป็นเอเชียบ้านเราครับ แล้วก็ในช่วงเทศกาลแบบนี้ครับส่วนมากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาบ้านเราก็จะเป็นเพื่อนบ้านเราครับไม่ว่าจะเป็นแถวเวียดนามมาเลเซีย สิงคโปร์กัมพูชาครับแล้วก็มีอินโดนีเซีย มีมาเก๊ามีจีนแผ่นดินใหญ่ มีญี่ปุ่น มีเกาหลี ซึ่ง flight ส่วนมากก็จะเลือกมาลงที่ดอนเมืองซะส่วนใหญ่ครับหมายถึงว่า flight ของเพื่อนบ้านเรานะครับ วันนี้แอดมินก็เลยจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศที่นี่ครับท่านผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือ บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็หนาตากว่าวันที่ผมมาวันแรกนะครับ จะให้ดูบรรยากาศนี่ครับนี่ห้องโถงผู้โดยสารนี่ครับขาเข้าระหว่างประเทศนะท่านผู้ชมนี่ฮะ flight ที่ลงวันนี้นะครับก็จะเป็นมาเก๊าเป็นเจียหยาง มีสิงคโปร์มีเสียมเรียบ มีหนานหนิง มีปีนัง มีฉางชา มียาโฮบารูครับของแอร์เอเชียมีของนกแอร์มีของไลออนแอร์ครับแล้วก็มีของมันเลฮ่องกง โอ้ทุกคนเยอะมากเลยครับนี่ฮะให้ดูบรรยากาศตอนเย็นวันนี้นะครับนี่ครับสงกรานต์วันนี้เริ่มแล้วนะครับ พิธีเปิดงานมหาสงกรานต์ก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นครับเวลาประมาณ 17 นาฬิกาครับที่แถวๆลานเจษฎาบดินทร์ครับวันนี้ทั่วทุกจุดของกรุงเทพมหานครก็เริ่มเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศที่สนามบินดอนเมืองกันนะครับแทบจะไม่แตกต่างจากที่สุวรรณภูมิ อันนี้คือป้ายที่รอรับผู้โดยสารหรือว่านักท่องเที่ยวครับนี่ฮะเห็นไหมฮะของเอเย่นทัวร์บริษัทต่างๆครับมารับที่นี่ออกมาแล้วนี่ครับ อันนี้คือก็ถือว่าคึกคักนะทุกคนบรรยากาศที่นี่ก็ถือว่าคึกคักแล้วนี่ครับเพราะว่าสนามบินดอนเมืองมันไม่ได้ใหญ่เหมือนที่สุวรรณภูมิครับทางออกก็มีแค่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่ครับเห็นไหมฮะฝั่งทางนี้ก็จะเป็นเอเย่นเหมือนกันฮะแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นลิมูซีนแล้วก็เคาน์เตอร์ของรถบริการนะสาธารณะครับเนี่ยให้ดูบรรยากาศวันนี้นะครับ ทุกคนนี่ครับ flight เวลาลงตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ 5 โมงนี่ครับนี่เห็นไหมฮะ โอ้เดนปาซาโฮจิมินห์จาการ์ตากัวลาลัมเปอร์ พนมเปญ ชงฉิงครับฮ่องกง มันดาเลย์ยะโฮบารู ฉางชา ปีนัง นี่ครับ เห็นไหมครับทุกคน flight ส่วนมากก็จะเป็นพวก flight ที่ไม่ได้บินไกลครับก็แล้วก็ส่วนมากจะเป็นของ flight low cost ฮะแอร์เอเชียนกแอร์ไลออนแอร์นี่ครับ ที่สนามบินดอนเมืองตอนนี้ครับท่านผู้ชม ชมนี่ครับออกมาข้างนอกตรงนี้นี่ฮะ โอ้โหให้ดูบรรยากาศของนี่นะครับอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศที่ดอนเมืองครับทุกคนนี่ครับอันนี้คือรอรถโดยสารสาธารณะนะครับ A1 A2 A3 นี่ครับเพื่อจะเข้าไปยังตัวเมืองครับแล้วก็นี่ครับบางส่วนก็รอเป็นแท็กซี่หรือว่ารถส่วนบุคคลเข้ามารับตรงนี้ครับให้ดูนะครับทุกคนว่าเยอะแค่ไหนบรรยากาศของเย็นวันที่ 12 เดือนเมษายนนี้ครับสงกรานต์เริ่มแล้วนะฮะ โอ้โห ท่านผู้ชมให้ดูนะฮะ อันนี้คือถือว่าเยอะนะครับเยอะแล้วนะฮะเยอะมากด้วยนี่ฮะดอนเมืองปกติจะไม่พลุกพล่านขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมคิดว่านี่ครับกระแสแล้วก็สื่อโซเชียลต่างๆนะครับเขาโปรโมทนะครับทำให้นี่ครับยิ่งปีนี้ทุกคนจัดยิ่งใหญ่นะครับผมคิดว่าสื่อต่างๆนะครับที่มาทำคอนเทนต์นะครับเผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับผมคิดว่าปีหน้าเป็นอีกปีหนึ่งที่คอยจับตาดูนะครับปีหน้าน่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่งานมหาสงกรานต์นะครับจะได้รับความนิยมมากมากขึ้นกว่าปีนี้นะครับถ้าเกิดนะครับไม่มีเหตุการณ์อะไรร้ายแรงนะท่านผู้ชมนะครับก็ภาวนาว่าสงกรานต์ปีนี้ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับอย่าได้มีเหตุการณ์อะไรร้ายแรงหรือว่ามีอะไรที่ทำให้เกิดเรื่องไม่ดีนะครับ คนนี้เห็นไหมฮะ ส่วนมากจะเป็นคนหนุ่มสาวครับนี่ครับมาเที่ยวเมืองไทยในช่วงนี้ครับเห็นไหมครับเป็นกลุ่มเล็กๆนี่ครับไม่ได้เป็นกลุ่มใหญ่เหมือนที่สุวรรณภูมินะครับส่วนมากก็จะมาเที่ยวนะครับในช่วงวันหยุดยาวบ้านเรานะครับ12 13 14 15 16นี่ฮะเห็นไหมฮะ โอ้โห ตอนนี้นะครับทุกคน ประเทศไทยกรุงเทพมหานครนี้กำลังเนื้อหอมสุดๆแล้วครับ ให้ดูครับให้ดู คืนนี้ก็น่าจะออกเที่ยวกันแล้วครับนี่ครับหนุ่มๆสาวๆคนเหล่านี้ครับนี่ฮะ ไปดูในตรงลานจอดรถบัสนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ รถบัสก็จะเหมือนที่สุวรรณภูมิเช่นกันครับก็คือจุดจอดรถบัสก็สำหรับกรุ๊ปทัวร์คณะทัวร์ต่างๆครับ มี FC บางท่านบอกว่าให้มารีวิวดูบรรยากาศที่นี่บ้างเพราะว่าส่วนมากนะครับ หลายๆช่องครับไม่ค่อยจะนำเสนอนะครับแอดมินก็นี่ครับวันนี้ก็ได้มานำเสนอนะครับบรรยากาศที่สนามบินดอนเมืองนี่ครับกรุ๊ปทัวร์กลุ่มหนึ่งออกไปแล้วนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็ออกไปเช่นกันนี่ครับทุกคนนี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับ ผมคิดว่านะทุกคนหลังจากสิ้นเดือนเมษาไปนะครับตัวเลขของนักท่องเที่ยวน่าจะพุ่งขึ้นเยอะอีกทีเดียวเลยครับนี่ฮะ ไฟช่วงเย็นนี้เยอะมากทุกคนเพราะว่าไฟส่วนมากก็จะเป็นไฟระยะสั้นครับไม่ได้เป็นไฟที่ บินในระยะไกลครับ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนะครับ ที่ทำให้นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับแล้วเย็นวันนี้เป็นเย็นวันศุกร์ด้วยครับส่วนมากคนทำงานหรือว่าออฟฟิศก็จะทำงานครึ่งวันหรือว่าหลังจากเลิกงานแล้วครับก็จะเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครบ้านเราครับนี่ครับ มาอยู่ข้างในแล้วครับภายในโถงผู้โดยสารนะครับนี่ครับที่เดินทางออกมาแล้วนี่ครับโอ้โห ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยยินดีต้อนรับสู่กรุงเทพมหานครแล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับในงานเทศกาลมหาสงกรานต์ที่กำลังจะเริ่มขึ้นนะ ทั่วทุกภาคของบ้านเราตอนนี้ครับให้ดูทุกคนนี้ฮะ นี่ฮะประตู2ประตู1นี่ครับส่วนมากก็จะออกมาทางนี้กันซะส่วนใหญ่นะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ครับเห็นไหมครับ สงกรานต์นี้ออกพิษพ่นพิษจริงๆทุกคนให้ดู ว้าว นี่ถือว่าเยอะนะครับทุกคนอันนี้ถือว่าเยอะนะครับบรรยากาศแบบนี้เราแทบจะไม่ได้เห็นเลยครับแอดมินมา 2-3 วันก่อนก็ถือว่าเยอะแล้วแต่วันนี้ เยอะกว่าวันนั้นเยอะมากเลยครับอีกเท่านึงเลย ให้ดูบรรยากาศครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับ flight ลงวันนี้เกือบ20 flight ครับนี่ฮะทำให้บรรยากาศที่นี่ดูคึกคักมากท่านผู้ชมให้ดูนะฮะนี่ครับ นี่เห็นไหมครับมีกรุ๊ปทัวร์ออกมาแล้วถือธงสีแดงๆนี่ครับอันนั้นน่าจะเป็นหัวหน้าทัวร์หรือว่า tour leader ครับท่านผู้ชม ถ้าออกมาทางเลี้ยวขวามาตรงนี้ก็จะมีลานจอดรถบัสนะครับสำหรับ บริษัทนำเที่ยวครับนี่ครับถ้าออกซ้ายมือตรงนั้นก็จะเป็นรถขนส่งสาธารณะครับมีเคาน์เตอร์บริการแท็กซี่แล้วก็จะเป็นรถบัสนะครับของขสมกครับมี A1 A2 A3 ครับไปตามจุดต่างๆของกรุงเทพมหานคร ว้าวท่านผู้ชมจะให้ดูผมจะลองถามดูนะครับว่ากลุ่มที่มานี่ครับที่เป็น มีธงนำนี่ครับเป็นชาวอะไรครับแต่ให้ดูกะด้วยสายตาประมาณเกือบ30คนเลยครับนี่ฮะ ครับท่านผู้ชมอ๋อท่านผู้ชมขออภัยครับเขาเลี้ยวซ้ายไปทางโน้นนะครับไม่ได้มาทางนี้ก็เลยไม่แน่ใจแต่ดูจากธงดูจากตัวอักษรเราก็ได้เป็นชาวจีนครับทุกคนนี่ครับเนี่ย ให้ดู คือ ที่ดอนเมืองครับแทบจะไม่เห็นฝรั่งนะครับไม่เห็นชาวยุโรปครับเพราะว่า flight ส่วนมากก็จะเป็น flight แถวเอเชียบ้านเรานี่ครับ โอ้มาแล้วอีกชุดหนึ่งออกมาแล้วนะครับเป็นครอบครัวเลยฮะ ทุกคนนี่ฮะ จุดหลักๆที่เล่นน้ำนะครับทุกคนเมื่อวานนี้นะครับแอดมินได้ไปเที่ยวดูบรรยากาศก็ที่สนามหลวงครับที่ถนนข้าวสารครับแล้วก็สีลมครับที่เขาเล่นน้ำกันแล้วนะครับนี่ฮะ ให้ดูครับทุกคนเยอะมากจริงนะครับนี่ถือว่าเยอะครับนี่ฮะ โอ้โห ไฟลงเยอะมากนะฮะ เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจนะทุกคนนะครับอยากให้มีแบบนี้ตลอดนะครับผมคิดว่าโอ้ถ้าดอนเมืองเป็นแบบนี้ทุกวันเหมือนที่สุวรรณภูมินะครับก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะฮะ ท่านผู้ชมทราบไหมครับช่วงสงกรานต์ไม่ใช่เฉพาะเป็นนักเที่ยวทั่วไปนะครับเหล่าคนดังนะครับเป็นพวกอินฟลูเอนเซอร์หรือว่า คนที่เป็นยูทูบเบอร์ต่างๆเขาก็เลือกที่จะมาทำคอนเทนต์ที่บ้านเรากันเยอะมากนะเพราะว่า คือหนึ่งก็คือมันได้กระแสมันได้ยอดวิวสองก็คือนี่ครับเขาก็อยากมาเห็นมาดูบรรยากาศจริงๆว่าเฮ้ยบ้านเรานี่คือการที่มันติดกระแสติดเทรนด์นี่ครับมันจริงไหมมันเป็นอย่างที่เขาพูดกันไหมนี่ครับนี่ก็ทำให้นี่ครับ ไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวธรรมดาแต่ว่าเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆครับก็ที่เลือกที่จะมาที่นี่โอเคนี่ครับธงสีแดงออกมาแล้วนี่ฮะ อันนี้นี่ครับทุกคนผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นฮ่องกงหรือว่าประเทศอะไรไม่รู้เนี่ยฮะ นี่ฮะ โอ้ 你好 น่าจะเป็นคนจีนนะทุกคนนี่ครับเป็นคนจีน <laughs> 你好ไว้ก่อนครับนี่ฮะโอ้เยอะชุดนี้มาประมาณเกือบเกือบ30-40 คนเลยครับนี่ฮะให้ดู นี่ครับทุกคนครอบครัวนี่ครับประมาณ 7-8 คนนะครับมาเป็น Family เลยเนี่ยครับทุกคนเด็กๆเหล่านี้ครับอนาคตถ้าเขาโตไปนะครับเขาทำงานหรือว่าเขามีโอกาสมานะครับเขาก็จะได้ประสบการณ์ดีๆในการมาเที่ยวสงกรานต์บ้านเรามาเล่นน้ำที่นี่นี่ครับเห็นไหมฮะ ช่วงนี้นะครับเอเชียเออาเซียนครับอาเซียนก็คือ การปิดเทอมก็น่าจะเหมือนกันทั่วทั่วทุกประเทศนะครับหมายถึงว่าประเทศไทยลาวเขมรพม่าสิงคโปร์มาเลนะครับการปิดเทอมช่วงซัมเมอร์ก็จะเป็นช่วง period เหมือนกันครับประมาณเดือนเมษาพฤษภานี่ครับทำให้นี่ครับทุกคนก็คือช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ครับทำให้นี่ครับ Family นะครับเป็นครอบครัวครับก็จะเลือกที่จะเดินทางมาเที่ยวบ้านเราแบบนี้ฮะ เดี๋ยวถ้าแอดมินมีโอกาสนะท่านผู้ชมแอดมินจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับแต่ว่าวันนี้นะครับแอดมิน อยากจะให้ทุกคนเห็นบรรยากาศนะครับซึ่ง ไม่ค่อยจะมีนะครับไม่ค่อยจะมีใครมารีวิวที่นี่ในช่วงเทศกาลครับแอดมินเลือกที่จะมารีวิวนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ครับมหาสงกรานต์นี้ครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วอีกชุดหนึ่งที่เป็นธงสีส้มๆนี่ครับธงสีเหลืองนี่ครับนี่ครับออกมาแล้ว จะถามพี่เจ้าหน้าที่กันนะว่าช่วงกลางวันช่วงเช้าๆมีกรุ๊ปเยอะแบบนี้ไหม แต่วันนี้ดูดีครับทุกคนนี่ครับออกมาแอดมินสังเกตดูจากตรงนี้ก็ประมาณ 2-3 กรุ๊ปแล้วครับนี่ฮะ ทุกคนนี่ครับผมถามที่เจ้าหน้าที่นี่ครับคอยตรวจตรงนี้ ช่วงเช้าก็เยอะครับวันนี้เยอะทั้งวันครับแน่นทั้งวันครับไม่ใช่เฉพาะช่วงเย็นแบบนี้นะครับทุกคนคือตั้งแต่วันที่ 12 วันนี้ตั้งแต่เช้ามานี่ครับแน่นแน่นตลอดเลยครับนี่ฮะ ให้ดูบรรยากาศครับนี่ฮะ ผ่านไปไม่ถึง 5 นาทีครับมาอีกแล้วกลุ่มหนึ่งทุกคนนี่ครับหัวหน้าทัวร์มาอีกแล้วเป็นผู้ชายใส่ไม่ใช่ครับเป็นธงที่มีตุ๊กตาเป็นรูปสัญลักษณ์ครับอันนี้น่าจะเป็นกลุ่มหนุ่มสาวซะส่วนใหญ่ครับนี่ฮะอันนี้คือที่ป้ายที่โชว์นี้คือเป็น บริษัททัวร์หรือว่าเป็นเอเจนต์นะครับที่เอเจนต์นะครับที่ถือป้ายรอให้ดูครับทุกคนนี่ฮะ โอ้โหทุกคนสนามบินดอนเมืองเป็นแบบนี้ นี่ครับแปลกตามากแล้วก็ประทับใจจริงๆเลยครับทุกคนนี่ฮะ โอ้โหหนุ่มสาวหมดเลยครับทุกคนให้ดูให้ดู นี่ครับ ใครจะเชื่อครับว่าดอนเมืองจะมีบรรยากาศแบบนี้ครับส่วนมากนะครับแอดมินมาบ่อยครับที่นี่ครับเพราะว่าเดินทางบ่อยครับเดินทางกลับบ้านหรือว่าเดินทางไปทำงาน จะไม่มีบรรยากาศแบบนี้เท่าไหร่ครับนี่ครับนอกจากว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ครับเห็นไหมครับ ให้ดูดิครับ มาแล้วตั้งใจมาเล่นน้ำสงกรานต์เต็มที่เลยครับทุกคนนี่ฮะ ให้ดูครับทุกคนให้ดู ว้าว โอ้ นี่ฮาว นี่ฮาว เยอะไหมทุกคนเกือบ40 คนเลยครับนี่ฮะ นี่ฮะโอเคน่าจะเป็นจีนครับเพราะพูดภาษาจีนจีนกลางฮะนี่ฮะ ว้าวทุกคนให้ดู ผู้ชมมาแล้วชุดหนึ่งครับนี่ครับโอ้โหวันนี้คือไม่ถึงชั่วโมงนี้ครับประมาณ 4-5 กรุ๊ปแล้วครับเห็นไหมครับที่มีหัวหน้าทัวร์เป็น tour leader ถือธงมาในอีกชุดหนึ่งครับ โอ้โหทุกคนกรุงเทพมหานคร จะรองรับไหวไหมครับนี่ครับนักท่องเที่ยวที่แบบมากันเยอะขนาดนี้นี่ฮะ Welcome นี่ครับ ขอให้ทุกคนเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยความสนุกแล้วก็ประทับใจกลับไปนะครับแล้วก็ไปบอกเพื่อนๆนะครับไปโปรโมทนะครับว่าบ้านเราครับก็คือเป็นการเล่นน้ำสงกรานต์ที่มีความสุขสนุกแล้วก็เป็นประเพณีดีงามที่ใครๆก็อยากมาครับทุกคนถึงแม้ว่าเพื่อนบ้านเราก็จะมีนะครับแต่ผมคิดว่าการเล่นน้ำสงกรานต์กิจกรรมต่างๆนะครับผมคิดว่าบ้านเราเนี่ยครับเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องนี้มากๆเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับทุกคนส่วนมากถ้าเป็น นักท่องเที่ยวที่เป็นวัยรุ่นนะครับเขาจะไม่มีสัมภาระอะไรเยอะมากมายครับกระเป๋าใบเล็กๆใบเดียวนี่ครับผมคิดว่าเขาน่าจะเลือกมาเที่ยวบ้านเราแค่ช่วง 3-4 วันนะครับที่มีงานเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนไปดูในส่วนของโถงผู้โดยสารขาออกนะครับทั้งภายในและก็ระหว่างประเทศนะครับที่ดอนเมืองครับว่าจะมีความพลุกพล่านและก็คึกคักแบบนี้ไหมครับท่านผู้ชม ให้ดู ตรงนี้คือทำเลทองจริงเห็นไหมครับทุกคนขายดีมาก ทุกคนจะบอกว่าผมยังไม่ค่อยเห็น food court นะครับที่สนามบินดอนเมืองครับส่วนมากลูกค้าออกมาก็จะเจอร้านสะดวกซื้อแบบนี้ครับนี่ฮะก็โอเคนะครับก็เป็นอะไรที่ประทังท้องได้นะครับเวลาหิวๆนี่ครับมีของกินเยอะมากมายเลยครับนี่ฮะ ให้ดูบรรยากาศนะครับทุกคนนี่ครับก็ยังมีออกมาเรื่อยๆนะครับออกมาเรื่อยๆกันเยอะเลยครับในช่วงเย็นวันนี้ครับทุกคนนี่ครับ ให้ดูภาพมุมสูงนะครับคือจริงๆที่สนามบินดอนเมืองก็จะมีภาพมุมสูงให้ดูเช่นกันครับแต่ว่าวิวอาจจะไม่ได้สวยเหมือนที่สนามบินสุวรรณภูมิจะให้ดูนี่ครับคึกคักไหมครับบรรยากาศของช่วงเย็นวันนี้ครับวันที่ 12 ครับเดือนเมษายนนี้ครับเห็นไหมฮะออกมาเรื่อยๆเลยครับนี่ฮะ อันนี้คือในส่วนของโถงผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะครับทุกคนนี่ครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ เฉพาะในโถงของผู้โดยสารขาเข้านะครับ ที่มาเที่ยวบ้านเราที่จอแจแล้วก็พลุกพล่านแล้วก็ดูเยอะแยะครับที่ให้ดูทุกคนอันนี้คือในส่วนของโถงผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศเช่นกันครับ อันนี้คือเขาเที่ยวเสร็จแล้วกำลังจะกลับประเทศครับ ให้ดูครับทุกคนเยอะไหมครับ อันนี้คือบรรยากาศโดยรวมนะครับ ในเย็นวันที่ 12 ครับ เวลาประมาณ 17 นาฬิกาโอ้โห ทุกคนจะให้ดูนี่ฮะ ดูสิครับ นี่ฮะ สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าเขาเรื่องมาบ้านเราก็คือเรื่องระบบขนส่งสาธารณะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางโดยทั่วไปครับ บ้านเราค่อนข้างจะสะดวกสบายครับ แล้วที่เรามีแบบนี้ได้ก็จะบอกว่าเงินส่วนใหญ่หลักๆก็เราก็จะมาจากนี่ครับการท่องเที่ยวนี่แหละครับที่เรามีเม็ดเงินนะครับมาบริหารประเทศให้มันพัฒนาแล้วก็ให้มันดูดีกว่าหลาย ๆ ประเทศนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีๆแล้วก็ถือเป็นเรื่องที่โชคดีมากแล้ว นะครับทุกคน flight เย็นวันนี้ก็จะเป็นชาวอินเดียครับ flight อินเดียซะส่วนใหญ่นี่ฮะ นี่ครับ อือหือ นี่ครับแอร์เอเชียเห็นไหมครับ ใครบอกว่าฟรีวีซ่าไม่มีประโยชน์ครับ มันก็มีประโยชน์ทุกคนประโยชน์มันเยอะมากเลยครับนี่ครับ เรามีได้ด้วยนะทุกคนไม่ใช่เพราะเรามีฟรีวีซ่าให้เฉพาะชาวอินเดียชาวจีน แต่ประเทศจีนเขาก็เปิดนโยบายฟรีวีซ่าให้กับคนไทยด้วยเช่นกันนี่ฮะเห็นไหมฮะมันสะดวกสบายแล้วมันก็ง่ายขึ้นเยอะเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับอีก flight หนึ่งนี่ฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะไปไหนให้ดูกันนะครับโอเคไปจาการ์ตาแล้วก็ไปมะนิลาครับให้ดูบรรยากาศทุกคนนี้ครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ แน่นครับแน่นทุก row เลย คือพื้นที่ในการเช็คอินของสนามบินดอนเมืองครับ มันค่อนข้างที่จะไม่ได้ flow ครับ มันไม่ได้กว้างมากครับนี่ฮะทำให้คิวนี่ครับมันต้องแบบเป็นเหมือนคล้ายกับงูเลื้อยนะครับวนไปวนมาครับ จริงๆก็มีเครื่อง kiosk นะครับสำหรับเช็คอินครับมีของ Lion Air แล้วก็มี Air Asia ครับที่สามารถใช้เครื่อง kiosk ได้นะครับก็ถือว่า เป็นอะไรที่ดีครับสำหรับ2 flight นี้ 2 เครื่องบินนี้ครับที่สามารถที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็ให้ความรวดเร็วแก่นักท่องเที่ยวได้ดีเลยครับนี่ฮะให้ดูครับอีกนี้อีกชุดหนึ่งเป็นบาติกแอร์ครับนี่ฮะ นี่ฮะ เยอะเช่นกันครับทุกคนนี่ฮะ ดูรูปโฉมใหม่ของสนามบินดอนเมืองครับดูสะอาดแล้วก็ดูโอโถงมากตรงนี้ครับเห็นไหมครับทุกคนพื้นที่พักคอยนะครับก็ดูเป็นระเบียบแล้วก็มีจอแจ้งเตือนทั้งไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน flight นี่ครับขาเข้าขาออกนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆครับทุกคนเห็นไหมฮะ นี่คือในส่วนของโถงผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะครับ ก็ไม่ค่อยจะดูคึกคักสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับโถงผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศครับ คือส่วนหนึ่งนะครับ คนไทยก็เริ่มจะเดินทางกลับยังภูมิลำเนากันแล้วครับ แล้วก็ยังเหลือตกค้างนะครับ แล้วก็นี่ฮะส่วนมากก็จะกลับบ้านไปหรือว่าไปเที่ยวยังตัวเมืองหัวเมืองสำคัญต่างๆของบ้านเราครับในงานเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ครับ คือรถแท็กซี่นะครับที่มาจอดรอสแตนด์บายนะครับ เห็นไหมครับ ปกติจะไม่เยอะขนาดนี้ครับ วันนี้นะครับทุกคน แท็กซี่มาจอดรอคิวเพื่อจะไปรับนักท่องเที่ยวที่อยู่ในตัวสนามบินดอนเมืองนะครับ ทุกคน เยอะมากนะฮะ เห็นไหมครับ ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศนะครับในส่วนของผู้โดยสารนะครับที่เดินทางมายังประเทศไทยในช่วงมหาสงกรานต์นะครับ ที่สนามบินดอนเมืองวันนี้นะครับ ทุกคนก็ได้เห็นบรรยากาศแล้วครับ ดูคึกคักมากนะครับ โอเคท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะท่านผู้ชม ถ้าเกิดชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงงานเทศกาลมหาสงกรานต์นะครับ ทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ